สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมสอนรามเทพิทักษ์ครับ
ผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนครับ
พบกับเราสองคนได้ในรายการบอลไทยใช่เลยรายการที่ใช่สำหรับคอบอลไทยทุกคนครับผม
บอลไทยใช่เลย จ้าละจ้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะอ่ะ
เอาละฮะวันนี้
วันนี้ จะพูดถึงเรื่องของ Instagram สักนิดหนึ่งนะครับ
มันเกี่ยวอะไรกับบอลไทย
มันเกี่ยวสิพี่เพราะว่าวันนี้เนี่ยโลกของ Instagram เนี่ยไปทั่วโลกแล้วนะและคนที่ใช้
อืม
Instagram มากเป็นอันดับต้นๆของโลกคือบ้านเราสิบล้าน
จริงมาก
สิบล้านกว่าคน
ทำไมถึงคิด
ก็มันเชื่อมต่อโลกอย่างพี่เป็นดาราอย่างเงี้ยพี่เล่นปุ๊บคนที่ผมเป็นแฟนคลับอย่างเงี้ยผมก็ไปตามผมอยากคุยกับพี่ผมก็ส่งไปสักทุกอันทุกอันทุกอันพี่ก็ต้องมีภาพหนึ่งที่พี่ตอบผมมาบ้างอะ
อืม ตอบตอบ
ผมก็รู้สึกดี
พี่ก็ตอบกลางๆขอบคุณอะไรไป
อ่าผมก็ตอบรู้สึกดีดาราดาราตอบเรามาเราก็รู้สึกดีเหมือนกันวันนี้บอลไทยใช่เลยนักบอลเขาก็มีอินสตาแกรมกัน
ไม่แต่ Instagram เนี่ยต้องเข้าใจกันว่าพี่เนี่ย
อืม
low tech มาก
ครับ
ตอนนี้มันอัปเดตไปถึงไหนแล้วเขาบอกเป็นวิดีโอแล้วใช่ป่ะ
มีวิดีโอด้วยแต่บางคนก็อาจจะไม่ไม่รู้สึกว่าเอออินสตาแกรมมันทำให้เสน่ห์หายน้อยลงไปหรือเปล่าเพราะว่าเหมือน Socialcam อะพี่
คือ
อ่ะมันขยับได้ไงมันจะทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยพี่นึกออกไหม
ทำเวลาขยับได้ทำมือดีๆจะทำอะไรตรง
อย่างนี้ไงทำไมอะพี่ มันก็ได้หมดไงคุณอยากขยับอะไรก็ได้
ไอ้ ไม่ได้ทำอย่างนี้นะอย่างเงี้ย
ได้ได้
เวลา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 ขยับทำอย่างนี้ไหม
พี่จะพัดอะไรเหรอกลิ่นกลิ่นมันโชยเหรอหรือไงฮะฮะแหม
ฮะ
นี่เขาถือว่ามันทำให้โลกของเราเนี่ยนะฮะ
โอ้โห
global
แหมนี่
global โลกของเรา
วันนี้นี่เป็นแบบท่าทางเยอะมากอ้าวเออ
อ่า อ่ามันทำให้โลกของเราเนี่ย
ครับ
แคบลง
แคบลง
นี่นี่นะฮะ
อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น
ครับไม่เชื่อนะฮะพี่ลองลองตามใครสักคนหนึ่งที่แบบพี่ชอบเงี้ยอ่า
แต่พี่ก็พี่เป็นคนแบบ low tech พี่ก็เล่นเล่นมั่งไม่เล่นมั่ง
ครับ เออ
ลงไปอะไรไป
ไม่มีเวลางานเยอะบางทีนะแต่วันนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าแบบมันเหมือนกับว่าโอ้โหไอยุคของอ่าต้องไปอยู่บนคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมันมันโบราณละ
เออ ใช่ ครับ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
อ่า
วันนี้ในรายการบอลแต่อยากรู้จริงเรื่อง
ครับ
Instagram นักบอลเนี่ยกับ Facebook นักฟุตบอล
ครับ เออ
กับ Twitter ของนักฟุตบอลเนี่ย
ครับ
อะไรเยอะสุด
Instagram ตอนนี้ถ้าจะพูดนะ Facebook คนยังเล่นอยู่ แต่ว่ามัน
อืม
ไม่ได้อัปเดตเท่า Instagram เดี๋ยวนี้คนพูดถึง Instagram ปุ๊บรู้เลยว่าคุณทำอะไรยังไงที่ไหน มันมีบอกด้วยมันไม่ต้องเข้าไปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ต้องเข้าไปว่าเราเนี่ยมามาที่ไหนอะไรเงี้ยเขาบอกแชร์เออนึกออกมาแต่ว่าเราก็สามารถแท็กได้เลยว่าคุณอยู่ที่ไหนอะอย่างผมไปไปเที่ยวศรีพันวาหรือไปอะไรอย่างงี้มามันผมก็ขึ้นข้างบนหัวเลยว่าไปเที่ยวมา
อืม ครับ ใช่
แล้วก็ลงแคปชั่นใต้ภาพว่าบรรยายหน่อยว่ามีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ อืม
อย่างเงี้ยผมไป ซอยเอ่อ
ฮะ
ฮะ
ซอยอะไรนะ
ผมผมหมายถึงอะถ้าผมแบบไปแบบตามถนนหนทางเงี้ยตอนนี้ผมก็ขึ้นแคปชั่นไงว่าซอย
อ๋อ
กะ กะ
จะอะไร
อ่า
ซอยกับใคร
ซอยไม่ใช่ ซอย
ซอยอะไร
ซอยกะช่างดันใดผมเนี่ยเออซอยกะช่างใดผม
ฮะ ไปซอยผมกับช่าง
กับช่างใดผม
กับช่างทำผม
เออนี่แหละผมจะลงไว้อย่างนี้ไง
เออ
อย่างนี้ผมก็สามารถลงได้
วันนั้นพี่ก็ลง
เอออุ้ยเกือบไม่รอดเว้ยอันนี้
วันนั้นพี่ลง ไอ จี พี่ลงไอจี
<laughs> ครับ ครับ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Popular Page ว่า
จริงป่ะ
คือมีคนมาไลค์เยอะอะไรอย่างเงี้ย้
โอ ย
วันนั้นพี่ไปเที่ยวนี่เขาชื่อซอยจนเคือง
ครับ อ๋อเหรอ
อืม
ตายแล้วซอยนี้
อยู่ที่อำเภออะไรสักที่หนึ่งไปต่างจังหวัด
แสบไหมแสบไหมแสบไหมซอยนี้แบบแสบไหม
ฮะ พี่ไม่รู้แสนหรือเปล่าพี่รู้ว่าเขาเคืองนะเขาเคืองเขาเคือง
อ๋อเครื่องเครื่องนะเครื่องโอ้ยตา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 ย
เออ
โอ้นี่เดี๋ยวมีอีกซอยหนึ่งนะ
ไม่ละอีกอย่างนะพี่จะบอกให้
ฮะ
True Move นี่เร็วมาก
เอาจริงป่ะ
เวลาแบบโหลดปุ๊บลง ไอจี
อ่า
นะ True Move นี่ปุ๊บ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเด้งหมดเลย
โอ้โห เด้งอะไร
นี่ไงฮะ
เด้งขึ้น
เด้งรับเลยเออเด้งขึ้นเลย
แหมเด้งอะเด้งขึ้นดิ
พี่เด้งขึ้นไง บางคนเขาเด้งรับผมเด้งรับ
เด้งรับเหรอ
เด้งรับเลยรับ message เลยนะฮะว่าแบบมีข้อความส่งมานะฮะ
อ๋อรับเลย ไลค์เลย love เลยนี่หัวใจขึ้น
love เลยนี่แต่ว่าบางทีไปเล่นอะไรพวกนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะพี่
เพราะอะไรอ่ะ
อ้าวพี่ไม่ได้ดูกรณีเหรอ
เรื่อง
อ่า เจ้าของร้านอาหารหรู ซอยสุขุมวิท
เออ
อ่า มีสนทนาภาษาไลน์คุยกับดารานางแบบจุดจุดจุดนี่
ขึ้นอย่างนี้ ไอ จี เหรอ
อ่าที่ไปคุยกับน้องกระติ้วไงพี่
ใครอ่ะไม่รู้เรื่องเลยมาเนี่ยไม่รู้
<laughs> เออ นี่ไงที่ก่อนหน้านี้เวลาคุยอะไรกันอย่างเงี้ยบางทีเขาแคปหน้าจอไว้
อ๋อ
เออแล้วไปลงเริงอะไรอย่างงี้มันก็น่ากลัวใช่ไหมล่ะอ่ะ
แคปทำไม
ทำไมล่ะ
ด่าแม่งเลยโทรไปด่าแม่งเลย
เอาเลย
จะมาแคปเคิร์ฟอะไร
ด่า ด่าให้รู้เรื่องไปเลย
เออโทรไปเนี่ยตัวตัวไม่รู้เรื่องไปเลยดีกว่า
ตายแล้ว hardcore ตลอดเลยบางคนเขาไม่อยากเปิดเผยไม่อยากว่าใครนะเป็นพี่น้อง
อ๋อ
just a friend พี่
อ้าวก็มาเข้ากันดีกว่าในเมื่อ ไอจี ของนักบอลเป็นที่นิยม
ครับ เออ
นะครับเรามาดูกันดีกว่า
มาแนะนำกันให้เลยว่าอาจถ้าใครเป็นแฟนบอลไทยใช่เลยเป็นแฟนบอลของโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก
อืม อยากจะดู
อ่า
นะครับกิจวัตรประจำวันของเขาหรือว่าภาพ
ครับ
ไพรเวท อะไรของเขา
อ่า
นะครับไปติดตามได้เลยท่านแรกก่อนเลยนะครับ คุณ ลีซอครับผมคุณธีรเทพวิโนไทยครับผม
แกปตันดอยทิติโนนศรีชัย
อัธพงษ์หนูพรหม
ชนานันท์ป้อมบุตรผาจากโอสถสภา
วิชยาเดชมิตร
อภิภูสุนทรพนาเวศจากโอสถสภา
อาทิตย์ดาวสว่าง
คิมยูจิน
ไมเคิลเบิร์น
เทิดศักดิ์ใจมั่นชลบุรี
พิภพอ่อนโม
ธนากรขำโขมะ
อิสวะสิงห์ทอง
สรันพรมแก้ว
สุภชัยคมศิลป์
วิทยาหมัดหลำ
ชัยรัตน์มัดสิริ
ซาลีฟสายนุย รัชตะชัยจันทร์แฟนแก้มกวินตา
อนุชากิจพงศรี
ธีรทรบุญมาทัน
อดิศักดิ์กานู
ชาคิดบัวทอง
จักรพันธ์พรใส
กรวิทย์นามวิเศษ
เดียโก้คุณย่า
อุกฤษวงมีมา
ธนบูรณ์เกษารัตน์
โอ้ยนี่นัทเทิดยังเล่นเลยเหรอครับ
เป็นไงฮะ ณเทิดเล่น ไอ จี
ลุงจับคู่ไปไปเล่นเฟซจับคู่ไป
เดี๋ยวผมจะเข้าไปเม้น
นะ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปเม้น
เม้นนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปตามเลยเนี่ยแต่ละคนนี่ผมได้แล้ว
แล้วผมเนี่ยผมชอบคนนี้มาก
ใครครับ
นี่
ใครฮะ
ฮอตหนุ่ม
ฮอตหนุ่มใครฮะ
ชื่อเหมือนแบบตัวย่อเลยคุณรัชตะเนี่ย
อ๋อรัชตะ
เมื่อกี้ทำผมอ่านชื่อครั้งแรกผมอ่านรชตเลยนะ
รชตเลยเหรอฮะ
ฮะ
นึกว่าตะเวนชายแดนนะไม่ใช่นะนั่นตชดนะฮะ
ฮะฮะ
อ๋อนี่แฟนแก้มนะ
อ๋อครับผมแก้มไหนอ่ะ
นะอ่าใช่ไม่ใช่แก้มเดอะสตาร์นะ แก้มวินตา
เฮ้ย นะฮะ
อ่ะ
ก็ไปดูกันได้ตาม follow กันได้
ครับ ถูกต้องนะฮะถ้าไปตามแล้วยังไงก็มาบอกกันแล้วกันเนาะว่าดีไม่ดียังไงเนาะ
นะครับ เอออาจจะเป็นคอมเมนต์หรือว่าชอบรูปไหนอะไรยังไงนะฮะ
ครับผม
ก็กดไลค์กันเยอะๆ
ใช่ครับ
นะครับแต่สำหรับช่วงหน้าเหมือนเดิมแน่นอนของบอลไทยใช่เลยครับสำหรับ Man of the Match กับแมตช์แห่งความประทับใจครับ
รายการบอลไทยใช่เลย รายการที่ใช่สำหรับคอบอลไทยทุกคนครับ
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของบอลไทยใช่เลย
บอลไทยใช่เลย
วันนี้นะครับเราจะพาไปชมเกมที่ต้องบอกว่าสูสีกันมาก
ครับ โอ
นะฮะ
้ดีครับพี่
ระหว่างราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับกับชัยนาท
ครับ
เอฟ ซี
อ๋อเยี่ยมเลยฮะเกมคู่นี้ก็เตะกันสนุกฝีเท้าใกล้เคียงกัน
ครับ และที่สำคัญเกมนี้มีอะไรพิเศษแตงโม
จริงป่ะฮะ
ใช่
เกี๊ยวน้ำ
มันเป็น
มีอะไรพิเศษ
ไม่ใช
ไม่รู้สิ
่ มันมีลูกพิเศษเกิดขึ้นที่เขาเป็นสถิติที่เขาทำเอาไว้ในไทยพรีเมียร์ลีก
อืมยิงเยอะไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
อ่าเดี๋ยวไปดูเลยนะฮะ
นะฮะอ้าวเริ่มเกมนะครับ
เคลียร์บอลมาเลยครับ
เคลียร์บอลปั๊บ
ได้ฟรีคิกก่อนนะฮะและเป็นจังหวะของทางด้านโอ้โห เข้าเลยเหรอ
เอาละฮะโอ้โหเข้าไปเลยที่เป็นชื่อนักบอลนะครับ
ไม่ใช่ครับพี่นั่นเป็นอุทานของผม
ฮะ
โจแทกึนเขายิงเข้าไป
โจแท้ขึ้นครับผม
โจแทกึนซัดเข้าไปนะฮะตีลังกานะฮะโอ้โห
โอ้โห
อารุณเบิกฟ้านกกาโบย
นี่ยังร้องเพลงนี้ได้
ก็ยิงเร็วเหลือเกินพี่ผมก็เลยยิงเร็วนี่เอาเพลงเช้าๆมา
ฮะ ทันเหนือเนี่ย
อ่ะ
เอ้า
แต่ว่าทางด้านของราชบุรีเนี่ยไม่ย่อท้อนะฮะตีเสมอสำเร็จจาก
ครับ โอ้โห
ทางด้านของโชจินซู
ครับยิงยิงเบาไปหรือเปล่า
โอ้โหยิงกันโทษนะฮะทีน
อื
มันทีนเลยลูกนี้นะฮะ
มนาทีที่ยี่สิบหกครับผม
สุดยอด
นะฮะ
ถัดมาสองนาทีครับ
ครับนาทีที่ยี่สิบแปด
โอ้โห มาเป็นทางด้านของชัยนาทขึ้นนำอีกสักหนึ่งระลอกนะฮะ
ครับ
โอ้ยปาดเข้ามาแบบนี้นะฮะเหมือนปาดหน้าเค้กและเป็นสมเจตสัตบุตรครับที่
โอ้โห
tap in เข้าไปนำสองหนึ่ง
แปลเข้าไปง่ายๆนะครับผม
ใช่ครับ
แต่ยังไม่หยุดแค่นี้ครับนาทีที่ห้าสิบเอ็ดครับผม
เข้าสู่ช่วงครึ่งเวลาหลังแล้วนะครับ
และนาทีที่ห้าสิบเอ็ดครับผมจากลูกเปิดฟรีคิกนะครับ ก็ทำให้เกิดการตีเสมอกันเกิดขึ้นนะครับโดยฟาริสมาโซนะครับซัดเข้าไปเป็น สองสอง ครับผม
โอ้โหนี่วิ่งดีใจกันสุดยอดเลยนะฮะ
อืม
สองสองได้แล้วเกมน่าจะจบแล้วแหละ
ครับ
นะฮะเกมน่าจะจบแล้วมันเสมอกันมันนาทีที่ห้าสิบเอ็ดมันน่าจะแบบ แบบลุ้นๆแล้วไม่น่าจะมีอะไรแต่ไม่จบดูดูคนวนหุย
เออ นี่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 
หุย
อื มอืม
นะฮะ
ฮะ
มานาทีที่เจ็ดสิบสี่เป็นไมเคิลไม่นะฮะ
ไมเคิลเบิร์นฮะ
ครับอย่างเดียวนะผมแปลให้
นี่ฮะโอ้โห
ซัดตุงตาข่ายสามสองนำแล้วตอกฝาตะปูนะฮะตอกฝาโลงไปเลย
นี่ นี่จะพูดหลายทีนะบอกว่าเวลูนี่เนี่ยหน้าตาคล้ายมากนะ
ใช่ฮะแต่คนนี้ผมเยอะกว่า
ใครอายุมากกัน
น่าจะรูนนี่
ลูนี่มากกว่า
เขาจะเท่าๆกันนะผมเออแต่ถ้าได้รูนนี่มากกว่าเบิร์นเด็กกว่าผมจำได้แล้วเบิร์นเด็กกว่าผม
จริงป่ะ นี่ไมเคิลเบิร์นเด็กกับแตงโมเหรอ
ใช่แต่หน้าไปแล้วไง
โอ้โห เหรอพี่ว่าพี่ถ้าเกิดพี่ไปเจอไมเคิลเบิร์นนี่พี่น่าจะเล่นละครได้อีกหลายปีนะ
เออ โอ้ยได้จะดีเลยแหละฮะโอ้สนิทกันกับเบิร์น
นะฮะ อ้าวแต่วันนี้นะครับ Man of the Match ของบอลไทยใช่เลยนะครับ
ครับ
ต้องกลับกลายเป็นบุคคลที่ไม่กับประตูเลย
ครับ
เป็นกัปตันทีมนะฮะ
คนปิดทองหลังพระ
ของชัยนาท เอฟ ซี
โอ้
คนนี้ยิงลูกสวยๆมาเยอะแล้ว
คุณอนุชานาคาสาย
ไม่ใช่
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
คุณณรงค์ชัยวชิรบาลครับผม
ครับสวัสดีครับผมณรงค์ชัยวชิรบาลครับอ่าชื่อเล่นชื่อตั้มครับตำแหน่งกองกลางครับ ครับผมอ่าเริ่มเล่นฟุตบอลครั้งแรกนี่ก็จะประมาณอายุเจ็ดขวบครับอยู่ที่จังหวัดนครปฐมคือตอนนั้นเรียนอยู่โรงเรียนประถมอ่าโรงเรียนจารุวรรณครับ ก็เริ่มเล่นบอลมาตอนนั้นเล่นกับมีพี่แถวบ้านคนหนึ่งเขาชวนเล่นอะไรเงี้ยครับสอนให้เราอะไรเงี้ยครับ ตอนเด็กครับตอนเด็กถ้าบอกกันเลยก็ไม่ไม่เคยคิดอะครับแค่เราชอบแล้วก็รักฟุตบอลไม่คิดว่าเราจะได้มาเป็นฟุตบอลอาชีพถึงถึงตอนนี้ณณวันนี้ครับผม โอ้มาถึงจุดนี้ก็คือเหมือน มันก็เกินฝันของเด็กเด็กคนหนึ่งเด็กบ้านนอกคนหนึ่งอะครับที่เราแบบ เล่นบอลตอนเย็นอยู่กับพวกผู้ใหญ่แถวบ้านอะไรเงี้ยแต่พอเราได้ได้โอกาสที่ที่เข้ามาในกรุงเทพแล้วก็ได้ติดทีมชาติแล้วก็ได้มาเล่นฟุตบอลอาชีพแล้วก็ได้มีเงินเดือนที่แบบว่าเลี้ยงดูตัวเองได้เลี้ยงดูครอบครัวได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดครับ เราก็ต้องมีการฝึกซ้อมที่ที่แบบว่า คือมีโค้ชอยู่ในทีมก็คือมีโค้ชอยู่แล้วเราก็อยู่ที่ตัวเราว่าเรา พยายามฝึกซ้อมมากน้อยขนาดไหน วันวันหนึ่งเรามาซ้อมเนี่ยเราต้องการที่จะเก็บเกี่ยวอะไรได้มากขนาดไหนอะไรเงี้ยครับหรือว่าอย่างผมชอบยิงฟรีคิกเลิกซ้อมเราผมก็จะแบบพยายามยิงฟรีคิกให้มากขึ้นให้เราชำนาญอะไรเงี้ยครับ การเล่นฟุตบอลให้อะไรกับตัวเราบ้างครับคือหนึ่งเลยร่างกาย ครับเราร่างกายแข็งแรงแน่นอนแล้วก็คือ สองคือแบบ สังคมเพื่อนฝูงคือสังคมที่แบบว่าสังคมนักกีฬาเนี่ยมันมันสปิริตอยู่แล้วครับมีมีแต่ ช่วยเหลือกัน อะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้เราแบบว่ามีความรู้สึกว่า มาเป็นนักกีฬามาเป็นนักฟุตบอลเนี่ยมันทำให้เรามีสังคมที่ดีครับแล้วก็เราก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นักฟุตบอลที่ดีครับหนึ่งเลยก็คือต้องเชื่อฟังโค้ชครับสองดูแลตัวเอง ทั้งในสนามแล้วก็นอกสนามครับแล้วก็พยายามฝึกซ้อมอะไรที่เรายังขาดอะไรที่เรายังยังรู้สึกว่าเรายังไม่เก่งเรายังไม่ดีเนี่ยก็คือพยายามฝึกแล้วก็ทำให้มันชำนาญนั่นแหละครับมันจะทำให้เราเป็นนักกีฬาที่ดีได้ครับ จริงๆผ่านมาเล่นบอลมามันก็มีหลายๆข้อครับแต่ถึงมาเล่นถึงวันนี้ก็คืออย่างหนึ่งที่เรานึกถึงแล้วจะจะทำให้เรามีพลังก็คือแบบ คิดถึงแม่คิดถึงแบบว่าเออทำอะไรก็แล้วแต่พอเราเหนื่อยเราอะไรก็จะคิดถึงถึงถึงเขาตลอดครับผม ครับผมก็ฝากถึงน้องๆนะครับเยาวชนที่แบบว่ามีพี่เป็นไอดอลหรือว่ามีพี่เป็นตัวอย่างเงี้ยครับก็ อยากจะให้น้องพยายามฝึกฝนแล้วก็ซ้อมให้เยอะๆนะครับแล้วก็เชื่อฟังโค้ช ทำ ทำหน้าที่ของเราให้ดีในเวลาอยู่ในสนามแล้ววันหนึ่งน้องจะมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้ครับผม
ขณะนี้คุณกำลังชมรายการบอลไทยใช่เลย รายการที่ใช่สำหรับคอบอลไทยอย่างคุณ
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของบอลไทยใช่เลยนะครับวันนี้โอ้โหเสื้อสวยจริงๆชัยนาท
บอลไทยใช่เลย จากชัยนาทนะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆจากสโมสรชัยนาท
ขอบคุณมากเลย
เอฟ ซี นะฮะที่มอบเสื้อเอามาแจกในรายการของเรานะฮะ
ครับ โอ้โหสวยจริงๆฮะ
โอ้สวยนะครับ อ่า
นะฮะวันนี้โอ้โห
นี่เสื้อยี่ห้อตาโล่งฮะ
ไม่ไม่ไม่
เอาเหรอ
ไม่แต่เขาก็มี
ตอนนี้มีสปอนเซอร์แล้วตอนนี้มีสปอนเซอร์แล้วนะครับอ่ะสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับพี่หนุ่มฮะคนนี้ส่งมาดีมากๆเลยผมลองไปตรวจเช็คดูแล้วนะฮะจากที่ส่งมาเนี่ย
มีสปอนเซอร์แล้วนะครับโอ้โห อ่า ครับ อืม ครับ
ประมาณสามคน
ครับ
น้อยไปเยอะกว่านั้นนะฮะคือคำถามคนนี้ดูแล้วแบบเออมีความคิดมาก
ฮะ ถามว่า ถามว่า
เขาถามว่าถ้าคุณเป็นผู้เล่นคนสุดท้ายที่จะต้องยิงจุดโทษในการที่จะชนะคู่ต่อสู้เนี่ยนะฮะ
อืม
คุณจะมีวิธีลดความกดดันยังไงฮะ โอ้โหนี่เป็นไง
โอ้เดี๋ยวเอางี้หน่อยนะ
ได้นึกเลยนะได้นึกเลยนะได้นึกเลยนะ
เอางี้นะเอางี้นะ ก็เท่ากับว่าก็เท่ากับว่า
อ่า ครับ
ลูกโทษเนี่ยยิงกันคนข้างละห้าคน
อ่ะสมมติอ่ะสุดท้ายแล้วคุณยิงจะต้องคนสุดท้ายเนี่ย
คือถ้ายิงลูกเนี้ย
อ่า
เข้า
ชนะ
ชนะ แต่ถ้าไม่เข้า แพ้เลยป่ะ
อ่ะสมมติมันยังไม่แพ้ถ้าเป็นเรื่องจริงแต่ว่าโอเค ถ้าคุณเป็นยิงลูกสุดท้ายดีกว่า คุณจะมีมีผลต่อเกมไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ
กดดันมากนะแตงโม
กดดันมากคุณจะมีวิธีลดความกดดันยังไง อันนี้น่าสนใจมาก
แตงโมมีหลักการยิงลูกโทษยังไง
ผมมีหลักการหลักการในยิงจุดโทษของผมนะฮะ
ครับ
คือหนึ่งคิดว่ามุมไหนคุณต้องยิงมุมนั้น คุณห้ามเปลี่ยนใจ
คิดเหมือนกัน อันนี้ข้อแรกแล้ว
คุณห้ามเปลี่ยนใจ
ครับ
สองนะฮะคุณอย่าไปมองตาผู้รักษาประตู
ครับ
เพราะเขาจะอ่านใจคุณได้
พี่เคยยิงจุดโทษพลาด
ครับ
เนื่องจากว่าผู้รักษาประตูเนี่ยบีบ
เออ
ไปยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เออ
บีบเพื่อให้ทางเนี้ยโล่ง
เออ
แล้วให้พี่ยิงทางมุมเนี้ย
เออแล้วทำไงอ่ะ
พี่ยิงแล้วพลาดจริงๆ ข้ามคาน
โอ้โหตายแล้ว
แต่ถ้าเกิดแปรมุมที่ตั้งใจไว้เขาไปยืนดักทำไม่ได้จริง
จุดโทษที่ผมยิงแล้วเสียใจที่สุดในชีวิตเลยนะพี่
ๆคือ
คือแบบมันแบบมันเฉียดมากเลยพี่
ฮะ
โกเขาแบบตัวเล็กมากอ่ะแต่เขาไม่รู้ใช้วิธียังไง ผมตั้งบอลปั๊บผมอย่างนี้เลยไหว้
เออ
แล้วก็เอามือแตะลูกบอลปุ๊บผมก็ผ้าหลังจังอัมพุทโธพุทโธยะพุทธาอภิโทอภิทังอภิทังตั้งเดชไทยเยาโอเคไทยเยาก็ใช่
ใช่เหรอนี่ใช่ยิงโทษนะ
ไม่ใช่อะไร
ยิงลูกนิมิตหรือเปล่า
นี่เดี๋ยวผมก็วางปั๊บผมวางเสร็จแล้ว ผมคิดแล้วในใจลูกนี้ต้องเข้าปุ๊บผมถอยมาปั๊บปั๊บปั๊บถอยมาเสร็จวิ่ง speed ปั๊บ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 ก้าวขาขวาไอ้โอ้ยลื่นเว้ย
โอ้ยยังไม่นับ
ยังไม่ไม่ลื่น
ครับ
ยิงเข้าไปเปียบเฉียดเสานิดเดียวฮะ
โอ้โห
บอลลอยติด scoreboard เลยพี่
มันกดดันมากจริงๆ
กดดัน
นะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการคลายความกดดันคืออะไร ไปฟังกันเลยครับ
ยักคิ้วให้แม่งหนึ่งทีครับ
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 แม่งโดนกูแน่
แม่งโดนกูแน่
ลูกนี้ครับ
เอาโดยส่วนตัวผมเลย ส่วนตัวผมเลยนะ มองถึงทีมและตัวเอง
ทีมแล้วตัวเอง
คือทุกคนให้ความหวังสำหรับเรา เราต้องทำให้ดีที่สุด คือคิดถึงหน้า คนที่เราเกลียดที่สุดเกลียดเกลียดเกลียด
คนที่เราเกลียดที่สุด
ใส่ให้เต็มที่ไปเลย
ไปคุยกับโกกันครับ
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 เตรียมก่อนเตรียมก่อนว่าจะไปฝั่งไหน นิดนึงนิดนึงนิดนึงครับผม
เต้นเลยค่ะ เต้นกังนำเลยค่ะ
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 เผื่อแบบลดความกดดันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมก็ต้องเอ่อน่าจะแท็กมือเพื่อนนะครับ
น่าจะแท็กมือเพื่อนนะครับ
น่าจะแท็กมือเพื่อนนะครับ
เพื่อเพิ่มความเพิ่มความมั่นใจนิดหน่อยอะไรเงี้ยแท็กมือเพื่อนทุกคนนะครับ
ก็คือแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยพี่ ยิงแม่งไปเลย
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 เต็มเต็มเข้าไม่เข้า เรื่องของมัน
เรื่องของมัน
ก็เราก็ไม่ต้องมองโกพี่
ไม่ต้องมองโกพี่
ไม่ต้องมองโกพี่
เตะใส่ใครก็ได้
เตะใส่ใครก็ได้
ที่เราต้องการเตะอะ
โอ้โห
โหดีนะ
ก็ต้อง ดีนะคำตอบดีนะ
ครับโอ้ดีดีดีชอบเลยพี่
เนอะ โอ้โหหลากหลายนะฮะคนมองนะครับว่าถ้าเกิดว่าไปยิงจริงๆเนี่ยในสนามคนดูเป็นหมื่นเนี่ยจะทำยังไง
ครับ คิดง่ายๆฮะ
ฮะ
ถ้ายิงลูกนี้ไม่เข้าทุกคนโทษคุณนะ
ไม่จากตังโมอันนี้ถามจริงเราฝากไว้หน่อยว่า
เออ ครับ
ถ้าลูกนั้นไม่เข้าแล้วเกมต่อไปจะต้องยิงอีก มีหลักความคิดยังไง
ถ้าเป็นผมนะ
ครับ
ต้องลืมลูกนั้นให้ได้โอเคแหละแต่มันมีอยู่ในใจแต่คิดไว้เลยว่า มันต้องเหมือนเดิมพี่ยิงมุมนี้แล้วมั่นใจถ้าคุณมั่นใจผมรับรองคุณไม่พลาดแต่ส่วนมากที่พลาดคือคุณไม่มั่นใจ
ครับผม อืม ใช่คุณไปคิดถึงลูกหลัง
นะฮะ ใช่หรือว่าเอ๊ะถ้าไม่เข้าแล้วทำไงวะนักบอลมันจะมีตรงนี้ถ้ายิงไม่เข้ากูแย่เลยแต่ทำไมไม่คิดเลยว่าเข้าแน่แล้วเดี๋ยววิ่งไปดีใจอย่างเงี้ยเข้า
นะฮะ ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นก็เหมือนรายการบอลไทยใช่เลยนะครับ
นะฮะ อืม
ดูเทปนี้สนุกแค่ไหนเทปต่อไปสนุกมากกว่านี้
ครับ สนุกมากกว่าเก่านี่โอ้โหมาด้วยกันเลยเขาจับมือทีฮะแหม
นะฮะ แม่วันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับเสื้อผ้าจากลาคอสครับผม
ครับ หน้าผมจากเกตสยามครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารรายการบอลไทยใช่เลยนะครับตามนี้นะฮะโซเชียลเน็ตเวิร์กด้านล่างทุกทางเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ